อ่าครับ สวัสดีครับ สวัสดี
จ้า
สวัสดีจ้า
ครับผม ครับมื้อนี้สิมาเฮ็ดหยังน้อนี่น้อ
มื้อนี้
เมนูหมกหน่อไม้
หมกหน่อไม้กะทิ
เมนู เมนูหมกหน่อไม้กะทินะครับ
หมกหน่อไม้ใส่หมูใส่กะทิ
ครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งเครื่องปรุงเพิ่นเนาะครับเนาะทีละอย่าง
หน่อไม้ที่เผามื้อนั้นเนาะก็สิมาเคี่ยนแบบนี้ลักษณะนี้ล่ะใส่ถุงหนึ่งไว้ แล้วก็เวลาเฮาสิเอามาปรุงอาหารเฮาก็ต้องมาต้มก่อนต้มออกจากน้ำหนึ่งให้มันจืด
นี่ครับต้มออกแล้วครับก็เป็นแบบนี้ครับ
นี่ จืด ต้มแล้วก็สิเป็นแบบนี้
ครับหัวใจรักคือหน่อไม้ครับผมอ่าอันต่อไปก็
จ้า นี่
อันนี้
ต่อไปก็น้ำยานางนี่
น้ำยานางครับผม
น้ำยานางก็ข้นๆเลยเนี่ย
ครับน้ำยานาง อันนี้คือใบมะกรูดครับ อันนี้คือพริกแกงมีอย่างไรครับเนี่ย
อยู่ในนี้ก็จะมีหอมแดงมีตะไคร้ พริกแล้วก็ข้าวเบื่อ ตำใส่กันให้ละเอียด
อืมครับผม อันนี้ก็ใบแมงลักครับอันนี้ก็หมูหมูครับผม
หมู
อันนี้ก็ ผงนัว กะทิ ปลาร้ากันนิดหน่อย
น้ำ
อันนี้ก็
เกลือ
เกลือครับผมน้ำปลา
อ่า
น้ำปลากับขวดแปลกๆครับ แล้วก็มีใบตองครับพี่น้องครับแล้วก็ไม่จิ้มแขวอ่าประมาณนี้แหละ
ไปเลยก็จะ เทน้ำยานางลงใน ใส่หม้อ ก็จะใส่เครื่องที่เราตำไว้ลงไปเลย
ใส่น้ำยานางลงไปครับ แล้วก็ใส่พริก
เพราะว่าต้องต้องต้องใส่แบบนี้เพื่อมันจะได้แตกข้าวเบื่อจะได้แตกเนาะ
อ้าวผู้ซอยมาอีกคนหนึ่งแล้วครับ
โอ้สวยใช่ปะ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าเร็ว โอ้สวัสดีจ้านั่งลงสุดผู้เฒ่า
สูตรคือเขา
<laughs>
สูตรคุณยาย
สุดคุณยาย โอเคครับผมเฮ็ดต่อไปครับ
เขาก็จะเอานี่ลงมา
เสร็จแล้วครับเอาหน่อไม้ลงเลยสิครับ
แม่น ทำไมลงเลยเขาจะไปตั้งไฟ
อืม ครับเสร็จแล้วก็ตั้งไฟ
ตั้งไฟหม้อร้อนแล้วเขาก็จะใส่หมู คนไปเรื่อยๆ เพราะว่าให้ข้าวเบื่อมันแตก นี่เนาะแล้วก็จะใส่ปลาร้า
เอาเดือดเอาตัวนี้เดือดแล้วก็ใส่ปลาร้า
แซ่บไผแซ่บมันเด้อพี่น้อง เป็นผงชูรส
ครับหมกหน่อไม้ครับผม
นี่ก็จะใส่เกลือ หมูมา
อ่าโอปอหมูเร็วมาครับใส่หมูครับบาดเนี่ย ครับใส่หมูครับผม ผู้เฮ็ดก็บอกพี่ๆน้องๆเนี่ยว่าใส่หมู <laughs>
แต่หมูประมาณโลนึงเหรอ
โอ้สิบ่ได้หลายห่ออยู่บ่ครับเนี่ย
ใส่หลายซึ่งใหญ่เหรอ
อืมสิบ่ได้สิบ่ได้อยู่บ่จักซาวห่อเนาะครับพี่น้อง ห่อละสิบบาทสิบบาทครับพี่น้องเอ้ย อ่าโอเคแล้วโอ้คักแล้ว อ่าเดี๋ยวเบิ่งไกลๆเนาะเบิ่งไกลๆพี่น้อง อ่านี่ครับ หมกหน่อไม้ใส่กะทินะครับ หมูสามชั้น
ไม่ให้เขาเบื่อ
ครับผม
ติดก้น
อ่า เติมน้ำปลา
ขวามได้หนู ว่าเป็นตาแซ่บให้โอ้ข่อยว่า
เป็นตาแซ่บให้วะติ
มันออกจางอยู่ไหม ส่วนกะทิที่ลงไปอีก
เคียงใส่
ครับซิมเบิ่งครับตาม ที่เจ้าของมักล่ะครับพี่น้อง
แซ่บไปแซ่บมันเด้อพี่น้องเด้อ สูตรตามใจคนทำกับสูตรตามใจคนกิน
อยากซิมแล้ว
โอ้ปอยอยากซิมแล้ว
คนไปเรื่อยๆหมูสุกแล้วก็ใส่
เดี๋ยวก็จะใส่ ใบมะกรูด
ใส่ใบมะกรูดนะใส่เลยครับ ใส่ใบมะกรูด ครับใส่ใบมะกรูดเข้าไปครับใบมะกรูดคือบ่ซอยครับเอาใส่เป็นใบได้นี่
บ่ใส่หรอกใส่แบบนี้แหละ
แม่นบ่
กะทิมา
อ่าต่อไปใส่กะทิครับผม ก็เป็นสูตรที่แปลกนะครับใส่ปลาร้าแต่ว่ามีกะทิครับผม แต่เพิ่นก็เฮ็ดเพิ่นก็เฮ็ดแบบนี้เนาะครับเนาะ
ใส่กะทิไปสองสามกล่อง
กะทิใส่สองกล่องครับกล่องน้อย
เราต้องชิมเบิ่งความมันมันก่อนมันค้างบ่ได้ใส่หลาย
อ่าพอก่อนครับ ชิมลงเบิ่งก่อน ผมว่าเบิดชูยางเราได้ครับนี่เหลืออยู่แต่ผักอีตูนะครับ ที่พอท่านได้ใส่
รอให้กะทิแตกก่อนจะได้มันมัน
ครับรอ
มันมันแซ่บ
คนไปเรื่อยๆครับ โอ้มีกลิ่นหอมแล้วครับพี่น้อง
หอมมากรสสปาเกตตี
ครับประมาณนี้แหละครับ ครับเคี่ยวไปเรื่อยๆจนได้ที่ครับ
คนลงไปฮอดก้นแล้วหนูมันสิไหม
อร่อยมาก โอ้ย อร่อยแต่ว่าเผ็ดไปนิดนึง
ครับเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ ใส่ผักอีตูครับพี่น้องบาดเนี่ยก็ พร้อมที่จะ ห่อใบตองแล้วครับบาดเนี่ย โอ้กลิ่นหอมดีครับ ตรวจเลย
เบิดเท่านั้นบ่
ครับเพิ่นก็จะ ตัก ให้ย่ายห่อนะครับ โอ้พอดีครับพี่น้องเป๊ะเลย ก็จะมีไม้จิ้มแขวนะครับ
โอ้ยไม่จิ้มฟันใหม่มาขัดแบบข้อแบบ
ดีมากเลย
ก็ไม้จิ้มแขวนี่นะครับ ไม้กลัด
ไปค้างพุ่นเอาไปค้างพุ่นมันบ่ทะลักเออ
อ่าครับผม <laughs> แม่บ้าน
แซ่บจนว่าหนูสิไห้เลย
แม่บ้านใส่หัวครับ ไม้จิ้มแขว
ของขอยเฮ็ดแซ่บๆมีไม้จิ้มแขวมาป่นพร้อม
เอาโอปอ เอาห่อห่อคนน่ะโอ้ยครับพี่น้องเอาย้ายหาว่างให้เห็นเนี่ย
แซ่บจน
แซ่บเกินดีบ่
แซ่บจนหนูสิไห้เลย
อืมนี่ครับพี่น้อง
โอ้
ว่าแซ่บมันโพดมันว่าสิให้
เผ็ด
หมกหน่อไม้หมกหน่อไม้นะครับหมกหน่อไม้
แค่แต่ของจะไม่บอกเนาะ
อ๋อ รู้แล้ว ว่าเพิ่นเป็นหยังคือเฮ็ดแบบนี้
เอาดัง
ฮะ
อืม
เขาบ่นึ่งโดนเขาสาบ่นึ่งโดน เดี๋ยวเดี๋ยว
ใบตองพ่อบ่ละยาย
ยังตองน้อย
พ่อไปยายพ่อไปโอ้ตองน้อยเฮ็ดห่อน้อยเอา
อะไรไง
ยายใส่ตองสั้นเดียวแต่
ตอนมันแตกกัน
อ๋อใส่เนี่ย ใส่ดูใส่อีกหน่อยนึงด้วย ตองซ้อน
เฮ็ดขายได้เลยได้นี่จ้า
โอ้ย แซ่บติดปอ
จ้า
เวลากับรัดแช่บาทให้ยายพูดปะ
ว่าคันผู้ใดอันบ่มักเผ็ดนี่ก็ บ่ต้องเฮ็ดเผ็ดก็ได้ ร้อนปากละ หนูขอขัด
ตอนนี้ทีนี้สิ
หนูบ่เป็นหนูมีแต่ขัดเป็น
หอมห่วยๆเลยครับพี่น้องเลย
ขอขัด
แซ่บคัก
อ่าแซ่บน้ำกันนะครับเด้อพี่น้องมื้อนี้หมกหน่อไม้ครับนกหมกหน่อไม้หมูสามชั้นใส่กะทิ
ขอเฮ็ดเป็นบ่หนู
เฮ็ดหนูอันแม่นอันเอาอันไปมันสิบอก
ยายเฮ็ดยายเฮ็ดยายเฮ็ด ตองเอาพ่อไปยายจักสั่น
พ่อยังไง สองชี้กันจ้ะ
เอาตอกมันสิเฮ็ดให้จ้า หมกนี้ขายจักบาทนี่จ้า
หมกละยี่สิบบาท
ก็ขายเบื้องต้นให้โอปอยกินให้อิ่มก่อน
เพราะว่าได้ประมาณสิบกว่าสิบกว่าฮอนสิบกว่าหมกนี่แหละครับคิดว่า
เอาตองหน่อยสอนเลย เข้าไป
อาจจะพอแล้ว
กินหมกก็ได้เลย
จ้า
อ่า ไล่นี่มันต้องเป็นไล่นี่
นี่เด้ นี่เด้มา โอ้เฮ็ดบ่เป็นดอก
เบิ่งยายตัว นั่นเด้นั่นเด้ยายสิพับเข้าไปทางในก่อนน่ะ
มันพับเป็นพวกนี้
มา ไม่มากัดเอายาย
เมื่อยมาก
ได้ดีได้ไหมไงได้ปะ
ได้ไหม
อ่ะ
พ่อบ่ละบ่ต้องเฮา
พอ
เก็บใบกอ เหลือเพื่อ
ถ้ามันบอกว่าสร้าง
ไปดู
เบิดแล้วครับพี่น้อง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สิบสามบกพอดีครับ
โอ้หมกนี่ส้มนี่ใจอยู่เลยล่ะจ้า
สิบสามหมกพอดีเลย
สุดท้ายหมู่ พ่อกับพ่อ
อันสุดท้ายพิเศษครับ
เสียเดี๋ยวให้บ่พอ
พิเศษพี่เบิ้ม
พิเศษโยกให้คนพุ่งกลาง
สิบสี่หมกตัวนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้า สิบสี่หมกครับผมทั้งเบิด
อ่า
ครับเรียบร้อยครับ มันนี้ก็มกไว้จนสุกแล้วครับพี่น้องแล้วค่อยมาเปิด
เติมทานเอาฝาซึ่ง
มาเปิดเบิ่งอีกทีนึงครับ
ไป เติมท่านอีกจ้า
ครับตอนนี้ก็สุกแล้วครับพี่น้องครับเดี๋ยวจะเปิดเบิ่งนะครับ แกะเบิ่งเป็นจังไดเนาะครับเนาะ เปิดเลยโอปอโอ้โหนี่ครับพี่น้อง โอ้คักคักคักอ่ะครับ
หยิบมาหมกหนึ่ง
เมื่อกี้กั เมื่อกี้ก็เอาไปแกะเบิ้งนะครับ ว่าเป็นจังไดเนาะครับเนาะ
ซึ่งกลาง
อ่านี่ครับพี่น้องครับ แกะชิมมาโอปอมาชิมเร็ว แซ่บบ่เนาะนี่เนาะแต่ว่ากินนี่ผ่านเลยครับพี่น้อง กินนี่คักอยู่ เอาคือเปลี่ยนสูตรเร็วแท้ <laughs> มือหนึ่งหลายสูตรอ่านี่ครับพี่น้องโอ
หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้
้ กับประมาณนี้ครับหน้าตา หอมเลยครับพี่น้องใส่กะทิ ประมาณนี้แหละครับ
กินกับข้าวจังบ่เผ็ดแห้ง
โอปอนี่กินจักมกแล้วเนี่ย
สามหมกจ้ะ
สอง สามมกแล้วครับ ปาดคือกินหลายแท้ อันนี้ครับ คักอยู่
โอปอซ่อนตักลูกเอาชิม
อ่าชิมชิมเอิ้นเอิ้นพ่อกับแม่ที่รับส้มกินน้ำ
มาเด้อพี่ๆน้องๆมากินน้ำกันเด้อจ้า
กินน้ำกันเด้อจ้า
แซ่บๆ
ครับ ปืดปื้ยคัก
แซ่บๆแซ่บๆ โอ้ฮ้อนอยู่เด้หนูฮ้อนอยู่ฮ้อนอยู่
เอ้ยคักคักคัก
มันกะทิแล้วเนาะ
อืมเอาเอาเสียบกินหลายๆอ่าทางพี่ได้เสียบบ่ครับเสียบมึงทีล่ะ อืม
แซ่บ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 พี่น้องแซ่บแซ่บน้ำกันเด้อจ้า
อ่านี่ครับ โอ้ ครับผม
ยำกรุบกรับกรุบกรับ
ครับมื้อนี้ก็จบนะครับ สำหรับการเฮ็ด หมกหน่อไม้นะครับ หมูสามชั้นใส่ อ่ากะทิครับผม ก็เฮ็ดตามสูตรนั่นแหละครับ ก็คืออ่า ก็ผ่านเนาะครับเนาะพี่น้องสำหรับอ่าในการเฮ็ด อ่าคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงส่ำนี้ครับก็ไป พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ก็ขอให้พี่ๆน้องๆมีสุขภาพที่แข็งแรงคือเก่าละครับ อยู่ดีมีแห้งครับ สวัสดีครับ
ดีจ้า
กินต่อเถอะ